สบายดีสบายดี FC ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจันโอ้ห่างหายไปหลายมื้อหลายวันเนาะทุกคนเนาะ อ่ะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่บ่าวจันพักเวียกพักงานเนาะเดี๋ยวบ่าวจันจะ พาทุกคนไปเปิดหูเปิดตาทุกคนเลยอันนี้บ่าวจันก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะไปกับ น้องๆที่ว่าอยู่ในห้องพักเดียวกันนะเนาะ ไปทุกคนไปติดตามรับชมกันเลย อันนี้เป็นเขต ตลาดนะทุกคนเนาะ ตลาดสำโรง ผู้คน เยอะแยะเลย น่าเที่ยวเนาะแต่ว่าจันอาจจะบ่ได้ลงแถวนี้เนาะ
มุสลิ
ว้าวคนหลาย
เข้าฟาร์มเลยใช่ไหม
บรรยากาศ ดีขนาดเลยขึ้นมาทางเทิงนี้เนาะ
นี่ไปก็เห็นทะเลใกล้
ตอนนี้ก็บ่าวจันก็รอ รถมานะทุกคนเนาะนี่ บ่าวจันมา เซอร์เวย์บรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นเนาะ บ้านเมืองเพื่อนเนาะสะอาดงามตาแล้วก็เจริญแล้ว นี่จะเป็นการขึ้นรถไฟครั้งแรกของบ่าวจัน ตื่นเต้นคือกันเราบ่เคยขึ้นจากเทื่อแล้วก็มีแต่เห็นเนาะตามสื่อโซเชียลหรือว่า สื่อออนไลน์ต่างๆทุกคนเนี่ยก็เดี๋ยว มารับชมบรรยากาศนำกันว่าฉันก็ตื่นเต้นยังบ่เคยขึ้นตามภาษาเด็กบ้านนอกนะทุกคนเนาะ อู้นี่ก็เป็นนี่รถไฟมาแล้วทุกคนเนาะ อันนี้บ่แน่ใจว่าเป็นสายใดเนาะ อ๋อนี่จะเป็นสายกลับไปเนาะบ่าวจันอาจจะต้องการไปข้างหน้าเนาะทุกคน จะไป บางปูไปน่าจะไปแถวริมทะเลเนาะแคมทะเลทุกคนเลย อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆแล้วแหละ บ้านเมืองเหมือนสะอาดงามตาเลย มันน่าจะเป็นทะเลนะทุกคนเนาะที่เราเห็นอยู่ ใกล้ๆนะ โอ้มีเรือบรรทุกสินค้าเรืออย่างโอ้หลาย บ่าวจันนั่งรถมานี่ก็มีแต่10 บาทนะทุกคนเนาะนั่งประมาณ30 นาที ด้วยรถสายทางเพิ่นก็คือรถเมล์ทุกคนนะถือว่า ถูกหลายแล้วก็บ่ได้แพงเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปติดตามมาชมบรรยากาศนำกันเลย อันนี้ก็ฮอดสถานีปลายทางเนาะก็ลงมาเดี๋ยวหาต่อรถไปอีกทุกคนเนี่ย ไปกับทีมงานน้องๆเนี่ยเนาะ <laughs> บ่าวจันให้บ่าวจันมาผู้เดียวเนี่ยบ่ฮู้มาเลยทุกคนเนี่ย มาบ่เป็นคือกัน อ๋อ ตอนนี้ ลงจากรถBTS นะทุกคนนะเดี๋ยว เดินทางต่อไปอีกเลย ถือว่าไกลพอสมควรเนาะบ่าวจันมาเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยเนี่ย เดี๋ยว อันนี้กำลังขึ้นสะพานลอย หัวลอยมันเฮา สะพานลอย โอ้ นี่ก็ถือว่าออกมาค่อนข้างไกลจากกรุงเทพนะทุกคนเนาะออกมา เขตนอกแล้วทุกคนเนี่ย บรรยากาศ เมื่อนี้ก็ถือว่าอากาศดี พอสมควรเพราะว่าครึ้มฝนนะทุกคนเนาะ อู้ มีว่าวอีก มีว่าวบ้านเฮานะ เขาลิ้นว่าวนะทุกคนเนาะอาจจะไม่เห็น อู้นี่คือ บรรยากาศ แคมป์ทะเลไกลทะเลแล้วทุกคนเนี่ย อันนี้ บ่อจันเดาน่าจะเป็น น้ำทะเล เดี๋ยวเราจะรับรถ เรียก รถแท็กซี่เนาะเรียกรถแท็กซี่ไป สถานที่ที่เรา จะไปนะทุกคนเนาะ ตากอากาศบางปู หลังจากที่ ไปสถานที่หนึ่งเนาะมันเป็นสถานที่แบบคล้ายๆเป็นแบบร้านส่วนบุคคลเนาะทุกคนเนาะที่บ่าวจันไปนะ ก็มัน บ่น่าเที่ยวปานใดเนาะถึงแม้จะเที่ยวมันก็อาจจะ ค่า ใช้จ่ายอาจจะแพงเนาะทุกคนเนาะก็เลย นั่งรถกลับมาอยู่ บ่อนนี้จะเป็นบ่อน ตากอากาศเนาะทุกคนเนาะกับบ่อน ย่างเล่นย่างเที่ยวละมั้งเนาะเพราะอาจารย์ก็บ่เคยมาอีกเทื่อ เดี๋ยวเรามารับชมบรรยากาศกันแต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงกลางคืนเนาะทุกคนเนาะ ภาพอาจจะเบลอๆหรือว่าบ่ชัดเจนปานใด ย่างเข้ามา ทางในนี่ก็มันจะเป็น คือกับลานนะทุกคนเนาะ เป็นลานกว้าง ตอนนี้บ่าวจันก็ยังบ่เห็นหยังเลยมีแต่เห็นทางย่างไปทุกคนเนาะนี่ ทางย่างเข้ามา จากบ่อนพักบ่าวจันมานี่ก็ถือว่าไกลอยู่เลยครับท่านผู้ชม ถือว่าไกลแล้วเพราะว่าใช้เวลาเป็นเกือบเป็นชั่วโมงเลยทุกคนจาก ที่พักมาสถานที่แห่งนี้นะทุกคนนะ ก็เป็นการมาผจญภัย <laughs> เปิดหูเปิดตาทุกคนเลย เฮามาอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเนาะก็อยากเห็นความเจริญความศิวิไลซ์ของบ้านเพิ่นเนาะทุกคนเนาะความพัฒนา อิหยังก็แล้วแต่เนาะถือว่าบ้านเพิ่นนี่สะอาดงามตาอีกทุกคนเลย เพราะว่าบ่าวจันสังเกตเวลาอยู่บ่อนที่บ่าวจันอยู่หรือว่าบ่อนใดก็ตามเนาะที่บ่าวจันไป ขยะนี่จะบ่มีจะบ่ค่อยมีทุกคนเลย ขยะนี่จะมีแบบ เขาจะทิ่มเป็นที่เป็นทางเนาะทุกคนเนาะ ตามถนนหนทางน่ะเวลาเราย่างกลับย่างเล่นย่างเที่ยว หาถังขยะนี่ยากเนาะทุกคนเนาะส่วนหลายถังขยะมันจะอยู่ตาม ห้างร้านหรือตามเรือนชานของคนเนาะทุกคนเนาะแบบมันจะบ่แบบบ่สามารถทิ่มขยะ ได้เลยนะแบบถามว่าทิ่มได้ทิ่มได้แต่เราก็บ่ทิ่มเนาะเพราะว่า เราต้องรักษาความสะอาดช่วยกัน ตอนนี้บ่าวจันย่างเข้ามาฮอดสถานที่ต่างตากอากาศเนาะก็คือ สถานที่ ผ่อนคลายพักผ่อนเนาะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นขัวหรือว่าเป็นสะพานข้ามไปเนาะ แล้วก็ได้ยินเสียงเนาะอาจจะนี่จะเป็นเสียงน้ำทะเลที่ว่า คลื่นสาดเข้ามานะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ เวลากลางคืนเนาะประมาณ6 โมง 7 โมงแลงเนี่ยทุกคนนะ ผู้คนก็ ถือว่ายัง มีหลายอยู่พอสมควรเนาะที่ว่า มาย่างเล่นหรือว่ามาชมวิว มาหับลมนะ มาเที่ยวมากับน้องซ้ายเนาะนี่ก็ ว่าเพื่อนร่วมงานนำกันทุกคนนะมาเที่ยวมาเล่น ลมเย็นดีเว้ย เกือบล่มแล้วเนาะทริปนี้เกือบล่มแล้ว <laughs> เกือบล่มแล้วอ่ะ เพราะว่าไป ที่จริงเขาลงสถานที่นี่ เทื่อหนึ่งแล้วเนาะแต่ว่าบ่ได้เข้ามา เลือกที่จะไปอีกสถานที่หนึ่งเนาะแต่ก็ไปก็ถือว่า ผิดคาดหมาย <laughs> ไปแล้วมันบ่เป็นอย่างที่คิดเนาะมันจะเป็น ส่วนบุคคลนะแบบเขาเปิดร้านขายนะทุกคนเนาะแต่ว่าอันนี้มันจะ กึ่งค่อนข้างสาธารณะแบบใครก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมเยี่ยมเยือนได้นะ บรรยากาศ ถือว่าดีเนาะ ลมแบบเย็นเลยก็ค่อนข้างจะ แห้งอยู่เนาะแต่ก็ถ้าเทียบใส่อยู่แถวทะเลก็ถือว่าบ่แห้งส่ำใดลมเนาะ วิวโคตรดีเลย อุ้ยมานี่แต่ตอนกลางเว้นก็ น่าจะโอเคแล้วทุกคนเด้อ บรรยากาศสุดยอดเลย อู้อยู่ไกลๆบ่จะแม่นหยังเนาะ ศาลาสุขใจอู้บ่จัน เห็นไกลๆว่าเป็นศาลานะทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็จะย่างเข้าไปเรื่อยๆเนาะเข้าไปลึกๆเลยว่า มันจะเป็นอะไรเนาะ อู้นี่เป็นทะเลเมื่อได้ทุกคนเลยที่บ่าวจันหันกล้องไปให้เห็นนี่แต่ว่ามันมืดเนาะบ่เห็น นี่ อ่ะตอนนี้ก็กลับออกมาทุกคนเลยเพราะว่า เขาปิดละปิดสถานที่แล้วนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวได้กลับบ้านกลับ ที่พักแล้วอ๋อถือว่าโอเคอยู่เนาะมาค่ำแน่แต่ว่าก็ได้รับบรรยากาศที่ว่า โอเคนะทุกคนเนาะลมเย็นและสดใสสดชื่นนะทุกคนเนาะ ถ้ามาไวกว่านี้ก็อาจจะงามอาจจะ ดีกว่านี้นะทุกคนนะ คลิปนี้ก็ จบไปแบบอีละอีเรื่อนะทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจันอีกเช่นเคยเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสบ่าวจันก็จะพยายามถ่ายคลิปหรือว่ามี สถานที่ใดที่ว่าบ่าวจันไปได้บ่าวจันก็จะ พยายามถ่ายคลิปออกมาให้ท่าน ผู้ชมหรือว่าทุกคนได้เห็นเนาะได้รับชมบรรยากาศแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บ่าวจันจะอยากถ่ายที่อยากถ่ายอย่างหนึ่งก็เพื่อเป็นความทรงจำของบ่าวจันเองนะทุกคนเนาะ